สวัสดีสมาชิกแฟนบอลมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ความน่าจะเป็นของการแข่งขันศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เริ่มแข่งขันในเวลาเที่ยง 15 ถ่ายทอดสดทาง PPTV ในเวลาเที่ยง 15 เช่นกันนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับบอกแฟนบอลมวยไว้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับทำไว้ล่วงหน้านะครับคลิปนี้ทำไว้ล่วงหน้าคู่มวยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนั้น ตามแต่ทีมงานคนจัดนะครับตามแต่ความพร้อมของนักมวยฝากไว้ด้วยตรงนี้นะครับสำหรับคู่แรกประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างภูดาวลูกสวนเจอกับบิ๊กบูมปอประมุขในพิกัด102ต่อ105ปอนด์ภูดาวลูกสวนมวยจังหวัดจันทบุรีอายุ 16 ปี 258 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยลูกสวนเป็นมวยประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงฟันศอกคมวงในกดแขนดันแทงดีฟอร์มกำลังสดนะครับชนะติดต่อกันมาหลายไฟแล้วล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2567 ต่อย100 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนแบ็กกันไกลศิลปภพบ็อกซิ่งยิมในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ต่อย102 ปอนด์ครับส่วนบิ๊กบูมปอประมุขอายุ 14 สูง 162 เซนติเมตรมวยสระแก้วซ้อมที่ค่ายมวยชอแชมเปี้ยนเป็นมวยขวาสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวฟอร์มสดเหมือนกันนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2567 ต่อย 103 ปอนด์ชนะคะแนนปาโจแอสสันป่าตองในศึกจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ต่อย 104 ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับ ภูดาวนะครับหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีรุ่นพี่กระดูกประสบการณ์การผ่านมวยดีกว่าหลักเหลี่ยมเชิงมวยก็ดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะบิ๊กบูมปอประมุขครับ คู่ที่2นะครับพิกัด105ปอนด์ VIP สิทธิ์จ่าต้นเจอกันกับเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ พิกัด105ปอนด์ VIP นะครับนักมวยจากศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยเกียรตินครชนอายุ20สูง162เป็นมวยประเภทนะครับ เก๋าเกมกระดูกดีนะครับถนัดขวาประเภทเชิงไม่สนเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเข่าในล็อกลัดตีเหนียววงในปั้ม เข่าในล็อกลัดตีเหนียวนะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงใจเกินร้อยปลายมีฮึดวงในเตะหนักต่อยแรงนะครับล่าสุดเสมอกับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 ต่อย 105 ปอนด์ชนะคะแนนนกแก้วลูกสวนออโต้อวันในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ 14 เมษายน 67 ต่อย 111 ปอนด์ ส่วนคู่ชกนะครับเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์อามวยจากโคราชอายุ 17 สูง 168 ซ้อมค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นมวยถนัดขวาประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดแพ้คะแนนชัยพลดาบรันสุรคามที่รังสิตเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 67 ต่อย 109 ปอนด์แพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2567 ต่อย 105 ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับประเภทบูดุดันขยันออกอาวุธเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะทั้งคู่มุมมองผมชอบที่ VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับ VIP สิทธิ์จ่าต้นกระดูกประสบการณ์ดีกว่าหน่อยแล้วก็เป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงลูกท่าทนโหดอดทนดีน่าจะเป็นฝ่ายชนะเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ไปได้ครับ คู่ที่2นะครับคู่ที่2คู่ที่3ของการถ่ายทอดสดซึ่งเป็นคู่เอกนะครับอภิวัฒน์ ส.สมนึกเจอกับเพชรวันชัยวสังประภัยในพิกัด132 ปอนด์อภิวัฒน์ มวยจังหวัดหนองคายนะครับไปซ้อมที่ค่ายมวยส.สมนึกจังหวัดบุรีรัมย์อายุ31สูง165เป็นมวยขวานะครับประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเช่นกันเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงต่อยท้องต่อยลำตัวดีนะครับวงในล็อกลัดมัดตีดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดตลอด ฟันศอกคมเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงล่าสุดเสมอกับเดือนจิตเมืองนนท์ในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่3มีนาคม 2567 ต่อย132 ปอนด์ชนะน็อกยก2เอลิสคาซิมในศึกวันลุมพินีเมื่อวันที่12มกราคม 2567 ต่อย130 ปอนด์ส่วนคู่ชกนะครับเพชรวันชัยวสังประภัยทีมเยือนจากสายศึกเพชรยินดีมวยจังหวัดชุมพรซ้อมค่ายมวยเดชรัตน์อายุ21สูง172เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีขวางแทงยัดไส้แรงอาวุธคมทุกลูกนะครับได้ลุ้นตลอดล่าสุดแพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ที่รังสิตเมื่อวันที่21พฤษภาคม 2567 ต่อย133 ปอนด์แพ้คะแนนเพชรรุ่งเรืองสจต้งปาจินที่รังสิตเมื่อวันที่23เมษายน 2567 ต่อย132 ปอนด์คู่นี้นอกกับในเจอกันนะครับอภิวัฒน์ได้เก๋าบูสู้มีฮึดตลอดส่วนเพชรวันชัยหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ ดีกว่ารูปร่างใหญ่โตกว่ามุมมองผมชอบที่อภิวัฒน์ส.สมนึกนะครับได้ฮึดต้นลำบากหน่อยแต่ท้ายๆปลายๆนะครับน่าจะอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงและก็กระดูกประสบการณ์ที่ดีกว่าเอาชนะเพชรวันชัยวสังประภัยไปได้ครับ ปิดท้ายกันที่นะครับอภิชัยส.สมนึกเจอกับยอดเพชรพุ่มพันธ์ม่วงในพิกัด128 ปอนด์เจ้าอภิชัยมวยบุรีรัมย์ซ้อมค่ายมวยส.สมนึกอายุ19สูง174เซนติเมตรเป็นมวยขวาประเภทอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกเดินต่อยท้องต่อยลำตัวนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีสู้บูดุดัน แต่ว่าท่าถนนอดทนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฟอร์มนะครับแพ้ลูดมหาราชมาล่าสุดแพ้น็อกยก3เพชรเมืองโอ่งบ้านไร่มนทาในศึกมวยดีวิถีไทย เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2566 ต่อย 132 ปอนด์ส่วนคู่ชกยอดเพชรพุ่มพันธ์ม่วงมวยชลบุรีอายุ 18 ปีซ้อมค่ายมวยโชควิทยาเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกเสริมแต่กระดูกประสบการณ์การผ่านมวยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับล่าสุดก็แพ้น็อกยก3ดาริส ส.สมนึกในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2566 ต่อย 127 ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับมุมมองผมชอบที่อภิชัยส.สมนึกนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีแต่ก็ยังดีกว่ายอดเพชรนะครับแต่ก็ยังดีกว่ายอดเพชรพุ่มพันธ์ม่วงครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับสำหรับตัวชอบสัปดาห์นี้ของศึกมวยดีวิถีไทย ตัวแรกให้ไปที่ภูดาวลูกสวน นะครับคู่แรกจะชนะบิ๊กบูมปอปมุกตัวที่2ให้ไปที่ VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับจะชนะเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ตัวที่3ให้ที่อภิวัฒน์ ส.สมนึกจะชนะเพชรบรรชัยวสังประภัย ขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องทีเด็ดมวยไทยด้วยนะครับ